เดี๋ยวนะกินปากแกตายแกต้องหยุด
ต่อไปค่ะ อย่าหยุด
ดูดินี่มันสั่งกันอย่างเงี้ยสวัสดีครับผมโอปป้าเนอะจาเชีย ผมเชื่อว่าชีวิตเราทุกวันเนี่ยมีแต่คนต้องการความสบายเว้ยความสบายของผมนะครับคือการที่แบบว่าเราอยู่นิ่งๆไม่ทำอะไรเลยและทุกอย่างมันมาหาเราตัวเองแค่เรียกคุณใช้มันก็เหนื่อยที่จะออกเสียงครับไม่สบายแค่พูดไม่สบาย ไหนพูดดิ
ฮะ
พาแม่งไปหาหมอแม่งไม่สบาย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะใช้ชีวิตบนเก้าอี้1วันแบบไม่ทำอะไรเลยอุปกรณ์ของเราก็มีตามนี้จ้าจ้า
แกไม่รู้หรอพี่ ว่าฉันกลัว ฉันไม่ชอบอะทุกคนฉันไม่ชอบถ้าเขาต้องอยู่กับไอ้นี่คนเดียวในห้องก็ทำไม่ได้ เขากลัว มันไม่หยุด
สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมคือ จาน กับไม้นี้ติดให้ได้ อัดเข้าไป อัดเข้าไป ไงชีวิตสบาย ชีวิตสบายไหม อันเนี้ยกูไปสบายแล้ว <laughs> เฮ้ยพอมันอยู่นะเราก็จะเอาสกอตเทปเนี่ยทุกคนพันอีกรอบเพื่อความมั่นคง
มันทำให้แกสบายได้ยังไงวะ
แกคอยดูแกถือนี่ เราอยู่ฉันไม่สบาย
ดูดิความสบายของแกมันแลกมาด้วยความลำบากของฉัน
อีตอแหล
เอ้า อ๋อนั่นนี่ทุกคน
มันต้องหน้าแข้งพี่
เอาเหรอ
ใช่
อย่าเถอะฉันเห็นแล้วแกน่าจะไม่สบายพอละ อันต่อไปที่เราจะทำนะครับคือนี่ตัวม้าหมุนนี่ อุ้ย มันติดอ่ะ อุ้ยแห้งไม่สบายเลยนี่จะแปะอย่างนี้นะคน
แกทำอะไรของแกวะ
คอยดูความสบายของฉัน เฮ้ยได้อยู่ พอแล้ว
อ้าวทำไมบอกอ่ะ เฮ้ยทอน เนี่ยมันไม่ค่อยเจ็บ ไม่สงสารอ่ะเดี๋ยวเขาช่วยบอก เฮ้ยมันไม่ได้ติดแน่นมาก
มาทุกคน เราต้องหาของที่แบบว่าเราอยากกินแบบช่วงสบายนะครับโอเคหน่อยมันจะกินแบบไม่สบายนี่งั้นทะลุ
อ๋อของนี่แกเตรียมไว้สินะ
ใครเตรียมไม่มีใครเตรียมเลยเนี่ยไม่มี
อ๋อ
ใส่กรอก ฮะ หวัง
เตรียม
โอเค แต่ไอติมอย่าค่อยดีกว่าเดี๋ยวมันละลายแล้วเราต้องเดินมาอีกรอบดิมันก็จะไม่สบายถูกไหม
ถูกค่ะ
งั้นเอาไปเลยให้มันละลาย
พี่ก็จะกินไม่สบาย
จะร้องกรี๊ดเลย
แต่ก่อนที่เราจะไปสบายนะคนลืมติดกาวนี้ว่ะ แล้วมึงเอานี้มาทำไม มึงทำให้กูไม่สบายก็ต้องมาถืออีกรอบเนี่ยเอาไป
โอ๊ยแก้วเลอะต้องไปล้างใหม่เปล่า
ไม่ล้างไปยังไม่สบาย ในระหว่างรอแก้วมาเราจะเตรียมอุปกรณ์ก่อนนี่
ทำไมอะพี่
เราจะใส่กรอกใส่ไหม
ใช่เหรอ
นี่ อ๋อ
อุ้ยมันหกอ่ะแกต้องเก็บ
ทีมงานไปเอาทิชชู่มาแล้วเก็บไปทิ้งด้วยกูจะได้สบายแต่มึงไม่สบาย
ใช่
เก็บ
ไอเด็กเฮีย
ลำบากอ่ะพี่จริงๆตอนเนี้ยที่แกทำฉันกินหมดนะ
นี่คนฉลาดก็ทำกันอย่างนี้ไม่ต้องเอามือหยิบ สบาย
ไม่มีน้ำแข็งหรอ
เออว่ะ ไม่มีน้ำแข็งมันก็แบบว่า
ไม่แบบมันไม่สบาย
มันดูไม่สบายขอน้ำแข็งหน่อยแบบสบาย
ทุกคนลำบากหมดเลยอ่ะยกเว้นแกรู้ป่ะเนี่ย
ไอเนี่ยสบายสุดแล้วไม่ทำอะไรเลย
ถือกล้องอย่างเดียว
งั้นวางก่อน
เฮ้ยมันกวนตีนอ่ะ
แน่ดิ
โอเคครับทุกคนตอนนี้อุปกรณ์ที่จะดำรงชีพใน1วันของผมครบเรียบร้อยตอนนี้ช่วยยกเก็บก่อนเดี๋ยวจะได้สบายแล้ว เก็บ
ลำบากไหมคะฉันแกดูลำบาก
เฮ้ย
สบายจริงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวสบายเดี๋ยวสบาย มึงจะถ่ายไว้อีกนานเท่าไหร่ นะมึงควรจะคัดแล้วก็ หันหลังกล้องมาช่วยกันละ
เพราะว่าหลังกล้องอะเขาจะไม่สบาย
ขั้นตอนต่อไปนะทุกคนมาทำเก้าอี้ที่เราจะใช้ชีวิตบนเก้าอี้1วันนี้กัน แกะดิไม่สบาย
แกะเองดิเดี๋ยวฉันไม่สบาย
นี่ทุกคน ของใหม่ของใหม่โอเคทุกคนเดี๋ยวเราต้องทำการตัดกลมๆนี่ก่อนนะให้มันพอดีกับหน้าเรา ไม่ใช่เหรอหนึ่งหัวฉันมาดูใหญ่มากมันต้องแบบพอดีกรอบนะ
ใช่เหรอ ก็เข้ามาอีกหน่อย
เมื่อกี้เอาแกเอาหัวฉันเลยเนี่ยเอาแบบติดแนบเนื้อแนบเนื้อ
อ๋อแนบเนื้อแนบเนื้อ
ให้โดนหน้าเลย
อืม
เดี๋ยวถามจริงนี่นะหน้ากู หรืออีกคนวะเนี่ย อุ้ย นี่ เพื่อความสบาย โอ้ย โอเค เอาดิพอดีหน้าไหม มาทุกคนแล้วเราใช้ฟองน้ำต่อนะ นี่ ทำไมฟองน้ำมันเปียกวะเห็นปะเป็นฟองน้ำไปเลยนะเนี่ยจับไปเนี่ยชื้นชื้นเลยอะ เหมือนใช้แล้วเพิ่งเก็บมาให้อะ โอเคเดี๋ยวใช้ฟองน้ำ เกือบไปสบายแล้วกูเนี่ยเดี๋ยวเราจะผ่าตรงกลางนะทุกคนไปสักประมาณเป็นเสี้ยวไว้นะเพื่อที่จะมาเสียบตรงนี้ได้เดี๋ยวเราผ่าตรงกลางก่อน <laughs> ไม่เข้าวะ เราหั่นนี้ให้ได้ก่อนนะเดี๋ยวเรากลับมาดู อ่ะกูจะไปสบายแล้ว มึงจัดการเลย นี่ มันจะพอดีร่อง
เพื่ออะไรอะรัฐ
ตอนนี้ฉันเอาหน้ามานอนอย่างเงี้ย จะได้ไม่เจ็บไง
อ๋อ
โอ้โห โอ้เฮ้ยสบายนะแต่ทำไมท่ามันแปลกๆวะทุกคนมาดูข้างบนดิขามันดูไม่สบายเลยวะ ขากูไม่สบายเนี่ย
ขาแกดูลำบากอ่ะ
โอ้ย ปวดขาโอ้ย นี่ไง ขั้นตอนสุดท้ายละ ทำรางรถไฟพอทำรางรถไฟปุ๊บทุกอย่างจะมาเสิร์ฟที่หน้าฉันแล้วฉันนอนอยู่ที่ สบาย สบาย สบาย
บริน ปูดปูด เช็ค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  ปูด เช็คเช็ค นี่เป็นการประดิษฐ์ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะทุกคน มันอาจจะเป็นการค้นพบที่ทำให้คนเราไม่ต้องขยับไปไหนเลยก็ได้
ใช่ ถ่ายมาล่ะ ว้าว เรียบร้อยพร้อมยัง
พอละ
มาลองดูเลยว่าการใช้ชีวิตบนเก้าอี้ทั้งวันเนี่ยแบบสบายสบายเป็นยังไง
สบายไหมล่ะคะ
โคตรสบายเลยผมจะอยู่อย่างนี้ทั้งวันแบบไม่ทำอะไรเลยเนี่ยผมมี iPad ไว้ดูซีรีส์และหนังสือแล้วผมก็สามารถดู YouTube ช่อง Oppa Thuchy ได้ผมก็เตรียมเกมมาไว้เล่นเรียบร้อยนี่เตรียมเกมมาเล่นแล้วผมก็มี Pop It ไว้แก้เครียดฆ่าเวลา แล้วพอผมหิวผมแค่กดปุ่มนี้ <laughs> เอานะ ว้าว ลืมหมุน <laughs> หมุนดิ
หมอต้องทิ่มตาแกบ้างแหละ ทางโค้งนะคะ
นี่ดู YouTube ไปด้วย เฮ้ยมันจะไม่จิ้มตากูใช่ไหม
แกทำไมไม่รู้สูงอะแกว่า
เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยมันจะจิ้มตากูไหมเนี่ย
ตาน่ะ
ขยับหลังไอ้เหี้ยขยับหลังขยับหลัง
พี่จะกินแล้วมันจะหักแล้ว
โอ้ยไอติมงอไอติมงอ เฮ้ยกูกินไม่ได้ กูกินไม่ได้
รอบสอง ไอติมจะหัก
กัดไส้กรอกเลย
ห้ามดึงกัด
มันกัดแล้วติดท้ายอ่ะ
ได้แล้วฮะแกได้กินแกหยุดน้ำแกหยุดน้ำแกต้องกินน้ำแกเปิดผลไม้ข้ามไปแล้วแกต้องกินให้ได้แกต้องกิน
ว้าวเอาบอกให้กูหน่อย
ติมจะหักแล้ว
ห้ามไม่
ไอ้นี่ต้องไปแผ่นแกแล้ว แกต้องสบายได้
มา ไอเด็ก กูจะกินยังไงกูกินไม่ได้ โอ๊ยติด
อย่าดึงลงไปเลย
โอ้โหมันจะจิ้มตากูอะ ไม่ต้องรออย่ารถค้าง
กินหมดเลยเหรอ เดี๋ยวมันจะทิ่มปากแกตายแกต้องหยุด มันทิ่มปากแกเดี๋ยวแกตาย แกทิ่มหน้าแกนะคะ
ดูสิมัน
นี่คือวิธีที่สบายจริงๆเลยทุกคน
คนเหนื่อยกูเหนื่อย กูเหนื่อยมากเลย
แกไม่กินเค้กเหรอ
เดี๋ยวนี้กูพักอยู่ เฮียหมาจะทิ่มตากูเนี่ย
แกต้องกินผลไม้ได้ฮะ แกปักผลไม้ลึกไปอ่ะพอละ แกดูลำบากมากเลยทัศ
รู้สึกแบบอยากจะอ้วก มันเหมือนกินแล้วแบบเอาหัวลงตลอดเวลามันเหมือนทุกอย่างมันจะออกมาจากคอตอนนี้ ขอ อาหารลงกระเพาะก่อนแม่งติดอยู่ที่คอเนี่ย
โยคะโยคะ
มันกินไม่ทันเลยเพราะว่าไอ้ไม้มันจะเสียบนะก่อนที่มันจะกินเค้กเนี่ย
ลงนะลงอย่างนี้
ทำไมมันดูไม่สบายเหมือนที่คิดเลยวะ อันนี้มันจะจิ้มหน้าเนี่ย
แกไม่ทำอย่างนี้ทุกรอบเลยเหรอวะ แกทำอย่างนี้ทุกรอบ
ดิ เป็นว่า0.7 อ้าว 0.7 อ้าว
วันนี้ฮัทก็ไม่วันนี้ฮัทกินเดียว
อะไรคออะไรคอ
แกทำอย่างนั้นไม่ได้ ไอ้พี่โบแกไม่สบายแล้ว
พอเลยทุกคนว่าพอเลย โอ้โหคืออาหารแม่งแบบไม่ลงท้องเลยมันติดอยู่บนคอหมดเลยอ่ะมันเอาก้มหน้า เนี่ยครับผมคือการใช้ชีวิตแบบสบายของผม1วันก็ถ้าเกิดใครอยากสบายแบบนี้นะลองทำตามดูแค่ไม่ยากใช้รถไฟของเล่นแล้วก็เตรียมของที่เราอยากกินเนี่ยแล้วคุณก็นอนทั้งวันเล่น iPad ดู YouTube โอ้โหสบายมีไอเดียให้เราทำอะไรอีกคอมเมนต์ไว้จะทำตามถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดเริ่มไลค์ วันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันอุซีเอ็มมิโอ
กินตรงจมูก
ฮะ
กินตรงจมูก
โอ๊ย สบายเลยพวกมึงอะสบายวันนี้สบาย